มะเร็งปากมดลูก โรคร้ายที่ผู้หญิงป้องกันได้ หญิงไทยพบมะเร็งปากมดลูกเป็นอันดับ 2 รองจากมะเร็งเต้านม และเป็นสาเหตุการตายจากมะเร็งในสตรีในอันดับ 4 รองจากมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งปอด สาเหตุของโรคเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV จากข้อมูลในปี พ.ศ. 2559 ในแต่ละปีจะมีผู้ป่วยรายใหม่เกิดขึ้นประมาณ 5,000 คน และพบว่าประมาณครึ่งหนึ่งถึงขั้นเสียชีวิต โดยเฉลี่ยมีผู้หญิงไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกถึงวันละ 14 คน และหากคิดทั่วโลกทุกๆ 2 นาที จะมีผู้หญิง 1 คนเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูก กระบวนการก่อมะเร็งปากมดลูก 1. การติดเชื้อ HPV 2. การคงอยู่ของเชื้อ HPV 3. การเป็นรอยโรคก่อนมะเร็ง 4. มะเร็งปากมดลูกระยะลุกลาม ซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลานานประมาณ 10-20 ปี อาการในผู้ป่วยที่เริ่มเป็น บางรายอาจมีตกขาวผิดปกติ อาจมีเลือดออกเป็นๆหายๆ หรือมีเลือดออกทางช่องคลอด หลังจากมีเพศสัมพันธ์ หากโรคลุกลามไปแล้ว อาจมีปวดในอุ้งเชิงกราน ตกเลือด ขาบวม และปวดหลัง การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มีเป้าหมายคือ เพื่อลดหรือป้องกันการเจ็บป่วยและการเสียชีวิต โดยมะเร็งปากมดลูก มีระยะก่อนเป็นประมาณ 10-20 ปี การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจึงมีประสิทธิภาพ วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก 1. การตรวจแป๊บสเมียร์ คือการเก็บเซลล์ที่ปากมดลูกใต้บนแผ่นกระจกใส นำไปย้อมพิเศษเพื่อหาเซลล์ผิดปกติ 2. การตรวจดินเพรป คือการเก็บเซลล์ที่ปากมดลูกมาแช่น้ำยา และผ่านกรรมวิธีที่นำเฉพาะเซลล์เยื่อบุปากมดลูกไปย้อมพิเศษ 3. การตรวจ VIA คือการตรวจด้วยน้ำส้มสายชูชนิดเจือจาง 3-5% ป้ายที่ปากมดลูกและอ่านผล 4. การตรวจจากการติดเชื้อไวรัส HPV มีทั้งการตรวจโดยแพทย์หรือตรวจด้วยตัวเอง มีประสิทธิภาพสูง แต่ราคาค่อนข้างแพง คำแนะนำในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก 1. เริ่มตรวจในสตรีอายุ 25 ปีขึ้นไปที่มีเพศสัมพันธ์แล้ว และในสตรีในอายุ 30 ปีขึ้นไปที่ยังไม่มีเพศสัมพันธ์ 2. ระยะเวลาในการตรวจทุก 2-3 ปี หรือแพทย์นัด 3. หยุดตรวจเมื่ออายุ 65 ปี ในสตรีที่มีผลการตรวจมะเร็งปากมดลูกปกติในช่วง 10 ปีก่อนหน้านี้ 4. ในสตรีที่ฉีดวัคซีน HPV ให้ตรวจคัดกรองปกติ ต้องเตรียมตัวก่อนการตรวจอย่างไร ไม่ตรวจในขณะที่มีประจำเดือน ติดเชื้อ อุ้งเชิงกรานอักเสบ เว้นการมีเพศสัมพันธ์ก่อนรับการตรวจ 48 ชั่วโมง ไม่ล้างหรือทำความสะอาดภายในช่องคลอดมาก่อน 48 ชั่วโมง เว้นการเหน็บยาในช่องคลอดมาก่อน 48 ชั่วโมง ต้องไม่ตรวจภายในมาก่อน 24 ชั่วโมง จึงอยากเชิญชวนให้ท่านเข้ารับการตรวจสุขภาพ ป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูก หลังจากการตรวจเสร็จ หากพบเชื้อ พยาบาลจะติดต่อโดยตรง หรือส่งหนังสือผลตรวจแจ้งมาหาท่าน หากไม่ได้รับการติดต่อกลับ หมายความว่าไม่พบเชื้อมะเร็งปากมดลูก มะเร็งร้ายป้องกันได้ ตรวจพบ จบก่อน รักษาได้อย่างง่าย ความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนิคม หากสงสัยหรือมีปัญหา สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนิคม ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา หรือติดต่อแผนกส่งเสริมสุขภาพ เบอร์โทร 074 584 118 อย่ามัวอาย ป้องกันไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย